เปิดตัวเปิดราคากันออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเจ้า New Isuzu D-Max รุ่น X Series โฉมปี 2024 ทั้ง 5 รุ่นย่อย ที่มาในคอนเซปต์ X Series แรงทะลุเวิร์สซึ่งมาพร้อมกับชุดแต่งในสไตล์ X Series รอบคัน ทั้งด้านนอกและด้านในแถมราคานั้นเพิ่มขึ้นมาจากโฉมปัจจุบันแค่นิดเดียวเท่านั้นเอง ก่อนไปชมคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามและกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารยานยนต์ใหม่ๆจากช่องcar365กันนะครับ หลังจากที่เจ้า New Isuzu D-Max โฉมใหม่ที่มีการเปลี่ยนรูปร่างหน้าตาทั้งด้านหน้าด้านหลังโฉมรุ่นปกตินั้นเปิดตัวเปิดราคากันไปแล้วในช่วงเดือนตุลาคมปี 2023 ที่ผ่านมา ผ่านไปแป๊บเดียวนะครับแค่ 3 เดือนเอง เจ้ารุ่นตกแต่งพิเศษใหม่ตัว X Series นั้นก็มาทำตลาดในบ้านเรากันต่อแล้วโดยเจ้า Isuzu D-Max X Series โฉมใหม่นี้นะครับ ก็จะมีมาให้เลือกด้วยกันทั้งหมด 5 รุ่นย่อย โดย 5 รุ่นย่อยนี้นะครับ จะมีมาให้เลือกแค่เพียงขุมพลังแบบเดียวเท่านั้น โดยจะเป็นขุมพลังแบบดีเซล 1.9 ลิตร VGS Turbo ขนาด 1.9 ลิตร 1,898 ซีซี 4 สูบแถวเรียง 16 วาล์ว Double Overhead Camshaft Common Rail Direct Injection พ่วงด้วยเทอร์โบแปรผันแบบมีครีบ VGS และระบบอินเตอร์คูลเลอร์ที่กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 150 แรงม้าที่ 3,600 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 350 นิวตันเมตรที่ 1,800 รอบถึง 2,600 รอบต่อนาที มีทั้งรุ่นเกียร์ธรรมดา 6 สปีด และเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด มาให้เลือกกันนะครับ โดยทั้ง 5 รุ่นย่อยนี้จะมีแค่เพียงตัวขับเคลื่อน 2 ล้อหลังเท่านั้น ตัวขับเคลื่อน 4 ล้อ 4 wheel drive อะไรนั้นยังไม่มีมาให้เลือกนะครับ โดย 2 รุ่นแรกนั้นนะครับ ที่จะเป็นตัวเตี้ยในรุ่น X Series นี้ก็จะเป็นรุ่น Speed นะครับ จะมีมาให้เลือกทั้งรุ่น 2 ประตูและรุ่น 4 ประตู โดยทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับ จะเป็นการนำเอารุ่น L ปกติมาตกแต่งเสริมหล่อพิเศษนะครับ ซึ่งในรุ่น cab 2 ประตูตัวนี้นะครับ ราคาเริ่มต้นนั้นก็จะอยู่ที่ 748,000 บาท และรุ่น X Series Speed 4 ประตูตัวเตี้ยนะครับ ราคานั้นก็จะอยู่ที่ 844,000 บาท โดยสิ่งที่รุ่น X Series Speed รุ่นนี้นะครับที่แตกต่างจากรุ่น L เดิมไปนั้น ก็จะมีดังนี้เลย ได้กระจังหน้าสีแดง Granite Red ใหม่ มีสติกเกอร์ Dual Strip คาดฝากระโปรงด้านหน้า และฝากระโปรงด้านท้าย ได้ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันทั้งด้านหน้าด้านข้างและด้านหลัง ได้ล้ออลลอยขนาด 16 นิ้ว สีดำเงา Gloss Black ภายในห้องโดยสารนั้นก็ถูกตกแต่งด้วยโทนสีดำตัดกับสีแดง มาพร้อมกับมาตรวัดพร้อมโลโก้ X เบาะนั่งนั้นก็เป็นสีดำแดงพร้อมโลโก้ X ตกแต่งด้วยด้ายสีแดง วัสดุตกแต่งภายในห้องโดยสารนั้นก็จะเป็นโทนสไตล์สีแดง Granite Red และที่สำคัญนะครับเจ้ารุ่น X Series รุ่นนี้จะถูกเพิ่มเงินมากขึ้นกว่ารุ่นเดิมอยู่ 35,000 บาทเท่านั้นเอง ส่วนด้านระบบความปลอดภัยนั้นนะครับ ก็ให้มาไม่มากเท่าไหร่ แต่ก็พอมีให้ได้ใช้นะครับ ก็จะมีระบบป้องกันล้อล็อก ABS ระบบกระจายแรงเบรก EBD ระบบเสริมแรงเบรก BA ระบบลดกำลังเครื่องยนต์เพื่อช่วยเบรก BOS มีสัญญาณไฟฉุกเฉินกระพริบอัตโนมัติเมื่อเราเบรกแบบกระทันหัน ได้เข็มขัดนิรภัยแบบ ELR 3.5 ที่นั่ง ได้ระบบเตือนคาดเข็มขัดนิรภัยคู่หน้า มีจุดยึดเบาะนั่งเด็ก ISOFIX มีกล้องมองภาพขณะถอยจอดมาให้ 1 ตำแหน่ง และที่สำคัญนะครับรุ่นนี้ให้ถุงลมนิรภัยคู่หน้ามาอีก 2 ตำแหน่ง ส่วนทางด้านสีตัวถังในรุ่น Speed นี้นะครับก็จะมีมาให้เลือกด้วยกันทั้งหมด 2 สีเลยนั้นก็ได้แก่ สีขาว Siberian White สีดำ Bavarian Black Mica ต้องเพิ่มเงินอีก 7,000 บาท และรุ่นต่อไปนะครับ จะเป็นเจ้าตัวขับ 2 ยกสูง X Series Hi-Lander นะครับ ก็จะมีมาให้เลือกด้วยกันทั้งหมด 3 รุ่นย่อย โดยรุ่นแรกนะครับ ก็จะเป็นรุ่น X Series 2 ประตู Hi-Lander ขับ 2 ยกสูงราคาอยู่ที่ 878,000 บาท รุ่น 4 ประตู X Series Hi-Lander 982,000 บาท และรุ่นท็อปที่สุดใน X Series นี้แล้วนะครับ จะเป็นรุ่น 4 ประตู Hi-Lander ขับ 2 ยกสูง เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด ราคาอยู่ที่ 117,000 บาท โดยสิ่งที่ถูกตกแต่งใหม่เพิ่มเติมเข้ามานั้นนะครับ ก็จะได้กระจังหน้าสีแดง Granite Red ได้สติกเกอร์ Dual Strip คาดที่ฝากระโปรงด้านหน้าและคาดที่ฝากระบะด้านท้าย ได้ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันทั้งด้านหน้าด้านข้างด้านหลัง ได้ sport bar Integrated Aerodynamic ที่กระบะด้านท้าย ได้ล้ออลลอยขนาด 18 นิ้วสีดำ Gloss Black ภายในห้องโดยสารนั้นก็ถูกตกแต่งด้วยโทนสีดำตัดกับสีแดง ได้มาตรวัด MID ขนาด 7 นิ้วสีแดงพร้อมโลโก้ X มีแป้นเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยแบบ Sequential Paddle Shift เบาะนั่งนั้นก็หุ้มด้วยหนังสีดำ Cool Max พร้อมโลโก้ X ตกแต่งด้วยสีแดง วัสดุตกแต่งภายในห้องโดยสารนั้นก็เป็นสีแดง Granite Red และที่สำคัญนะครับ รุ่นนี้เป็นการนำเอารุ่น Z มาตกแต่งใหม่ทั้งหมด เพราะฉะนั้นแล้วราคาก็จะแพงกว่ารุ่น Z ปกติอยู่ที่รุ่นละ 50,000 ถึง 57,000 บาท ส่วนทางด้านระบบความปลอดภัยนั้นก็จัดหนักจัดเต็มกว่ารุ่น Speed เมื่อกี้เยอะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกป้องกันล้อล็อก ABS ระบบกระจายแรงเบรก EBD ระบบเสริมแรงเบรก BA ระบบช่วยควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว ระบบป้องกันการลื่นไถล Traction Control ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ระบบช่วยลงทางลาดชัน ระบบลดกำลังเครื่องยนต์เพื่อช่วยเบรก มีสัญญาณไฟฉุกเฉินกระพริบอัตโนมัติเมื่อเราเบรกแบบกระทันหัน ได้เข็มขัดนิรภัย ELR 3.5 ที่นั่ง มีระบบเตือนคาดเข็มขัดนิรภัยคู่หน้า มีจุดยึดเบาะนั่งเด็ก ISOFIX ได้ระบบกุญแจแบบ Immobilizer พร้อมสัญญาณกันขโมย ได้ระบบควบคุมความเร็วแบบอัตโนมัติ Cruise Control ธรรมดานะครับ ยังไม่ใช่ Adaptive Cruise Control มีกล้องมองภาพขณะถอยจอดมาให้ 1 ตำแหน่ง และที่สำคัญนะครับ รุ่นนี้ก็ยังได้แค่เพียงถุงลมนิรภัยคู่หน้ามาอีก 2 ตำแหน่ง ส่วนทางด้านสีตัวถังนะครับ ก็จะมีมาให้เลือกด้วยกันทั้งหมด 2 สีเลยนั้นได้แก่ สีขาวมุก Everest White Pearl ต้องเพิ่มเงินอีก 7,000 บาท และสีดำ Bavarian Black Mica ไม่ต้องเพิ่มเงินนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการเปิดตัวเปิดราคาของเจ้า New Isuzu D-Max X Series โฉมใหม่ทั้ง 5 รุ่นย่อยนี้กันบ้าง เพื่อนๆคิดว่ามันสวยหรือไม่สวยอย่างไร และอยากให้เจ้า Isuzu X Series ใหม่ตัวนี้เพิ่มออปชันอะไรเข้ามาบ้าง ก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ
หากเพื่อนๆชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารยานยนต์ใหม่ๆกันนะครับ